ทีนี้จะถามต่อพ่อจะถามต่อไปว่า ชุมชนบ้านครัวจะอยู่อย่างยั่งยืนนะและมั่นคงเนี่ยศาสนาถูกต้อง เมื่อกี้คุณลุงอธิบายไปแล้วนะในแง่มุมหนึ่งพอเข้าใจ ถ้าศาสนาถูกต้องการปฏิบัติเคร่งครัดเนี่ยพูดง่ายๆว่าในนี้จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งเลยถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้
ถูกต้องฮะ
ถูกไหมในชุมชนจะไม่มีทะเลาะเบาะแว้งเลยเพราะฉะนั้นประเด็นต่อไปก็คือว่าเมื่อศาสนาถูกต้องแล้วการศึกษาจะต้องสูงส่ง หมายความว่าไง
คือศาสนาถูกต้องการศึกษาสูงส่งเนี่ย มันเหมือนกับว่า คุณจะปลูกตึกปลูกอาคารเนี่ยคุณลงถ้าฐานรากของอาคารเนี่ยคุณลงไว้มั่นคงแข็งแรงนะคุณก็ต่ออาคารได้สูงอันนี้มันเรื่องของตรรกะทั่วไปเลย ศาสนาอิสลามเนี่ย เขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า unsecularization คือไม่มี ระบอบของศาสนาจักรและระบอบของอาณาจักรเพราะฉะนั้น มันทำคือในอิสลามจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีทางโลกทางธรรม ไม่มีอยู่มันมีอยู่สองทางคือทางที่ ข้อปฏิบัติตามคำสั่งกับข้อห้ามตามคำสั่งมันมีอยู่เท่านี้ แต่นี้ ในอิสลามสอนด้วยว่ามุสลิมเนี่ย ต้องศึกษาเนี่ยตั้งแต่เปนะเป็น มุสลิมเนี่ยมีความจำเป็นต้องศึกษาตั้งแต่เปจนถึงหลุมฝังศอกเลนที่ว่าเนี่ยนะไป คนเราเนี่ยพอศึกษาไปเองเนี่ยสมองมันจะเปิดไปเองมันเป็นระบบอัตโนมัติเพราะว่าในเมื่อ คุณปฏิบัติตามคำสอนให้ปฏิบัติเนี่ยถูกต้องแล้วนะแล้วคุณไม่ปฏิบัติที่ห้ามแล้วนี่นะ สิ่งตรงเนี้ยมันจะเข้ามารวมกันมันจะเป็นสังเคราะห์ในร่างกายเราจะสังเคราะห์ขึ้นมาสิ่งเหล่านี้เราตอบไม่ได้แต่ว่าคนคนนั้นน่ะแต่ว่าคนคนนั้นน่ะที่ปฏิบัติแล้วเนี่ยเขาจะตอบตัวเองได้
เมื่อเรา พูดกันมากว่าตอนนี้ศาสนาหรือความเชื่อทางศาสนาทุกศาสนาเนี่ยคนเริ่มละเลย เพราะฉะนั้นผมก็จะกลับมาว่าการละเลยได้เพราะอะไรเพราะแล้วว่าเราพยายามแยก นะโรงเรียนสมัยใหม่ออกจากศาสนา แต่ในนี้ผมก็หมายถึงจะต้องไปเป็นชาตินิยมศาสนาหรือศาสนานิยมนะฮะ เพราะฉะนั้นประเด็นวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่ได้พูดเพื่อ พี่น้องมุสลิมเท่านั้นผมพูดถึงพี่น้องพุทธพี่น้อง คริสต์ ว่าพี่น้องพุทธก็ควรเด็กนักเรียนพี่น้องพุทธก็ควรได้หยุดวันโกนวันพระเพื่อไปปฏิบัติธรรม ในวัดพี่น้องมุสลิมก็ควรหยุดวันพฤหัสวันศุกร์เพื่อให้เด็กๆได้ไปปฏิบัติธรรมที่มัสยิดอย่างนี้เป็นต้น
ทำมัสยิด ฮะ
รวมทั้งเนื้อหา ทางในการเรียน ก็ควรจะเอาเนื้อหาจากศาสนาซึ่งมีพูดไว้ไม่ว่าเป็นระบบเศรษฐกิจในพุทธก็พูดนะฮะ เรื่อง อะไรละอาชีพก็พูดไว้ในอิสลามก็มีพูดไว้ในเรื่องอาชีพและเศรษฐกิจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นประเด็นของผมก็คือว่า ควรจะกลับมา ให้เด็กทุกคนที่เติบโตในแต่ละศาสนาเนี่ย ก็จะได้มีวิถีชีวิตทั้งระบบการศึกษาทุกระบบเนี่ยสอดคล้องกับ หลักธรรมในศาสนานั้นๆ
เออ ครับ ที่อาจารย์ พูดมาเนี่ยนะที่อาจารย์พูดมาเนี่ย มันจะต้องเป็นวาระแห่งชาติในการสัมมนา
นะผมถามว่า
พุทธคริสต์
ผมว่า
เป็นวาระแห่งชาติแล้ว
<laughs> ไม่คุณเรืองศักดิ์เห็นด้วยหรือเปล่าผมเอาแค่นี้พอ
เห็น คือเห็นนะแต่มัน
เห็นด้วยแล้วด้วยเหตุผลอะไร
ด้วยเหตุผลที่ว่า มันโยงใยมันต้องเกี่ยวเพราะว่าศาสนานี้เขามีบอกเกิดความเชื่ออย่างนี้อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ก่อนอื่นเนี่ยมันจะต้องมาปรับ พอจะยอมกันได้ตรงไหนไหมนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมานั่งประชุมกัน เราสองคนมาคุยกันเนี่ยไม่สามารถจะแก้อะไรได้เป็นแต่อาจจะโยนหินถามทางไปให้สังคมแล้วสังคมรับเอาไปว่าเราควรจะเอาพุทธคริสต์อิสลามเนี่ยเอามา seminar กันก่อนเอามาสัมมนากันก่อนเนี่ยนะเรื่องยังไงคุยกันหน่อยให้ได้ระดับหนึ่ง
ประเด็นสุดท้าย
ครับ
ผมคิดว่าการศึกษาในระบบโรงเรียน
ครับ
ถามมาตรงๆเพราะไม่ชอบความว่าทางโลกทางธรรม
อ่า
ในระบบโรงเรียนที่ถูกกระทรวงศึกษาบังคับมาเนี่ย
อ่า
และรัฐธรรมนูญก็เขียนในเรื่องสิทธิเสรีภาพการนับถือศาสนาและการศึกษาไว้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาหรือยัง ที่โรงเรียน ตามระบบกระทรวงศึกษา ที่เข้ามาในชุมชนมุสลิมเนี่ยควรจะเปลี่ยนแปลงทั้งหลักสูตรเปลี่ยนแปลงทั้งวิธีการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับพระคัมภีร์กุรอาน
คือสมควรหรือยังมันสมควรมานานแล้วครับ มันสมควรมา นานมากแล้วอ่ะแต่นี้ว่า เมื่อไหร่จะถึงจุดตรงนั้นเนี่ยมันก็ ถ้าพูดจริงๆ คนที่ยอมเจ็บตัวเปลืองตัวน่ะ มีไหมเพราะเรื่องนี้พอถึงระดับหนึ่งมันมีการเจ็บตัวเปลืองตัวขึ้นมาแล้ว
ไม่มีผมยืนยันได้เลยเพราะว่าเมื่อ 20 กว่าปีก่อนหรือ 30 ปีก่อนตอนเราตั้งโรงเรียนหมู่บ้านเด็กเนี่ย เราตั้งโดยไม่คำนึงว่ากระทรวงศึกษาคิดอะไร แต่เราจะทำในสิ่งที่เราคิด นะเพราะฉะนั้นผมก็เที่ยวไปยุหมดเลยแม้แต่พวกทางนักการศึกษาหมดว่าคุณจะต้องมีเขาเรียกว่าปรัชญาการศึกษาถ้าคุณเชื่อเรื่อง Neo Humanist คุณก็ต้องตั้งโรงเรียนที่ใช้ปรัชญา Neo Humanist ใช่ไหมฮะถ้าคุณเชื่อปรัชญาเรื่องวอลดอร์ฟคุณก็ตั้งโรงเรียนแบบดอกเด็กเป็นคนเลือกเองเพราะเราไม่ได้บังคับให้เด็กทั้งโลกต้องมาเรียนแบบวอลดอร์ฟถ้าคุณเชื่อในเรื่อง ในพระคัมภีร์กุรอานก็ควรจะมีโรงเรียนซึ่งแยกออกจากโรงเรียนที่สอนเรื่องศาสนานะฮะ ที่มีปรัชญา ตามที่พระคัมภีร์กุรอานได้กำหนดไว้ประเด็นผมอยู่ที่ถ้าคุณเชื่อในเรื่องคริสต์ก็ควรจะมีปรัชญาในทางคริสต์ในที่กำหนดไว้ในการศึกษาในระบบโรงเรียนผมถามประเด็นนี้ว่าถึงเวลาหรือยังที่โรงเรียนของมุสลิมโรงเรียนแบบทั่วไปเนี่ย
อ่า
จะต้องนำหลักในพระคัมภีร์เข้ามาเป็นหลักในการจัดการศึกษา
ก็ตอบยืนยันตั้งแต่แรกมันถึงหลักนานแล้วมันถึงหลักนานแล้วแต่ว่า ผู้มีอำนาจหน้าที่โดยตรงคือถ้าพูดอีกทีนะหมายความว่าอย่างผมเนี่ย การศึกษาผมก็ไม่ได้จัดไม่ได้อะไรไม่ได้อยู่ในวงศึกษาอาจารย์ ให้เกียรติผมเข้ามาพูดตรงนี้ผมก็บอกมันต้องพูดตรงมันต้องนานแล้วแหละควรจะทำเรื่องนี้ต้องนานแล้วนะ ก็ผมเนี่ยเมื่อเด็กๆชั้นมัธยมเนี่ยนะ ผมก็ถูกสอนศาสนามาตั้งแต่เด็กโรงเรียนเนี่ยผมเรียนที่โรงเรียนเนี่ย เรื่องการอ่าน คัมภีร์เบื้องต้นผมเรียนที่โรงเรียนนี้นะแล้วก็ชีวิตผมอยู่กับเรื่องศาสนามาตลอดนะแล้วก็อิสลามวิทยาลัยนี่ ผมเรียนที่นั่น8 ปีนะ มันซึมซับมาเยอะแล้วยังมาเรียน พอเรียนในระดับอาชีพอะไรต่างๆผมยังหันมาเรียนศาสนาอยู่ มันเหมือนกับว่า บางทีมันเป็นเรื่อง ส่วนบุคคลที่ว่ามีหัวใจไหม เพราะว่าในคัมภีร์สอนไว้อย่างหนึ่งนะว่า คุณจะเข้าไปสู่อิสลามนี่นะ ผู้มีศรัทธาที่จะเข้าไปสู่อิสลามนี่นะ คุณต้องเข้าไปเรียนศาสนาเนี่ย โดย ในอัลกุรอานใช้คำว่ากาฟะ กาฟะนี่ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษผมก็ว่า all without exception
แปลเป็นภาษาไทย
แปลเป็นภาษาว่าคุณเข้าไปยอมรับโดยไม่มีข้อแม้ไม่คือเขาแปลว่าเข้าไปยอมจำนนเข้าไปยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไข ปกติคนเราจะรับอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องขอเงื่อนไขงี้นะต้องงี้นะแต่คุณเข้ามาสู่อิสลามนะอัลลอฮ์หลวงพระเจ้าบอก
ถ้ามีเงื่อนไข
ห้ามบอกนะคุณจะเข้ามาสู่ตรงนี้คุณจะมาทำงานวิจัยคุณจะเข้ามานับถือคุณจะเรียนเรื่องศาสนาคุณจะสอนเรื่องศาสนา คุณอย่ามีเงื่อนไขเข้ามาใช้ตรงนี้
ครับ
ระบบเงื่อนไขคุณอย่ามาใช้ตรงนี้
โอเค
ยาอัยยูฮัลลซีนาอามุดุคุลูฟิสซิลมิกาฟะ คือหมายความว่าต้องเข้ามาสู่อิสลามเนี่ยโดยไม่มี all without exception ไม่มีเงื่อนไขใดๆอย่ามาสร้างเงื่อนไขแล้วถ้าอยากจะสร้างเงื่อนไขถ้าอยากจะสร้างเงื่อนไขใช่ไหมนู่นประตูอยู่นู่น
นั่นสิแล้วทำไมชุมชนมุสลิมจึงยอมให้คนข้างนอกมาสร้างเงื่อนไขล่ะ เรา กับเด็กๆหมู่บ้านเด็กเนี่ย คุยกับคุณเรืองศักดิ์ดำริเลิศ จากหนังสืองานวิจัยประวัติศาสตร์บ้านครัว แล้วเราก็จะคุยเฉพาะ เรื่องที่คุณ เรืองศักดิ์ได้พูดว่าบ้านครัวจะยืนยง อย่างยั่งยืนจากต้องมีองค์ประกอบสำคัญดังต่อไปนี้ คือศาสนาถูกต้อง การศึกษาสูงส่ง เศรษฐกิจมั่นคงชุมชนการเมืองแต่เราคุยแค่สองเรื่อง คือเรื่องศาสนาถูกต้อง กับการศึกษาสูงส่งซึ่งพยายามจะเชื่อมระหว่างศาสนากับการศึกษา เพราะรายการของเรากำลังสนใจ การศึกษาทางเลือกการศึกษาที่หลากหลาย ที่มีฐาน ของคนเรียน คนละแบบวันนี้มาที่ชุมชนบ้านครัวแล้วก็ถือว่าที่นี่มีฐานของอิสลามเป็นมุสลิม นับถืออ่านพระคัมภีร์กุรอาน ก็เลยพยายามจะถามว่า ศาสนาถูกต้องกับการศึกษาสูงส่ง หมายความว่ายังไงและจะเชื่อมกันได้อย่างไร ก็คงได้คำตอบพอสมควรนะฮะกับนักวิจัย ที่ได้รับทุนวิจัยมาทำหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์บ้านครัวคือคุณเรืองศักดิ์ดำริฤกษ์ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้
الله لا إله
วันนี้เราอาจไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดว่าเราต้องทำอย่างไรให้ชุมชนเล็กๆในเมืองใหญ่สามารถเข้มแข็งอย่างยั่งยืนได้ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เรามักจะร่วมมือกันลุกขึ้นมาต่อสู้กับอะไรบางอย่างในระดับที่ใหญ่ เพราะสิ่งนั้นคือผลประโยชน์ที่ส่งผลกระทบร่วมกันแบบองค์รวม แต่เรามักลืมไปว่าตัวแปรต้นที่สำคัญมาจากจุดเล็กๆอย่างชุมชนที่เราอาศัย นี่อาจเป็นเพียงแค่การโยนหินถามทางอย่างที่คุณลุงเรืองศักดิ์ได้พูดไว้ แต่อย่างน้อยเราก็เชื่อว่าอาจมีหินก้อนเล็กๆสักก้อนไปสะกิดใจใครสักคน ให้เริ่มหันกลับมามองคุณค่าที่มีอยู่ในชุมชนของตัวเอง และช่วยกันพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนในอนาคต
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده.